อยู่ข้างพี่ฉอดแล้วอ้ำอ่ะ เห็นไหม ผู้หญิงจะมีผมสั้นละ
ได้ไหมได้
เอางงไหมใครคู่ใคร ไม่ต้องงงคู่กันหมดไม่ต้องงงคู่กันหมดเลย
อ่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ รักนี้ไม่มีลืมเนาะ
ใช่
รักสุดหัวใจค่ะ
รักสุดหัวใจ
หนูก็ค่ะรักสุดหัวใจค่ะ
รักสุดหัวใจเออโอเคค่ะ ก็ในโลกที่มีมากกว่าสองเพศอะนะคะมีความรักของเรามันก็มันก็ไปไกลกว่าที่เราเคยเห็นเพราะฉะนั้นเมื่อ เอ่อ ทอมคนหนึ่งคาดหวังจากความรักจากผู้หญิง ก็เลยมามีแฟนเป็นเกย์ซึ่งก็กำลังมีปัญหากับผู้ชาย มันก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะ
จริงๆแล้วมันวุ่นวายกว่านี้อีก
มันมีมันมีมันมีมากกว่าสี่ตัวละครไง
ต้นเรื่องต้นเรื่อง
ใช่ค่ะ
อ่ะ
คือ
ต้นเรื่องก่อน
มันมันมันเกิดจากความสับสนสับสนในความรักก่อนมากกว่าค่ะของของตัวละครตัวหนึ่งซึ่งเป็นทอม แล้วก็เกิดความคาดหวังคือโดนกดดันมาคาดหวังจากแฟนมา แต่ว่าทำให้ไม่ได้สุดท้ายแล้วต้อง แยกย้ายกันไป แล้วก็ต้องมาทดสอบจิตใจตัวเองด้วยการลองที่จะรักกับคนหนึ่งคน ซึ่งเขาก็เป็นเกย์อยู่แล้ว แล้วเขาก็มีคู่กันอยู่แล้ว
สบายใจด้วยกัน
อะไรแบบนี้งงงๆนะคะ
มาปลอบมาปลอบ
มาปลอบกันสุดท้ายแล้วผีผลักอะไรแบบนี้ แล้วก็
คนหนึ่งคนนั้นก็มีคนนี้อยู่
เหมือนจะผลักหลายรอบเลยผลักไปนู่นผลักไปนี่ผลักไป
ใช่ประมาณนั้น ซับซ้อนไหมซับซ้อนค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับป่านแบบมองว่ามันเกิดขึ้นได้ เพราะว่า ในขณะที่แบบทุกอย่างมันวุ่นวายชีวิตมันวุ่นมันวุ่นวายอะค่ะมันเกิดความสับสนขึ้นขึ้นในหัวของคนคนหนึ่งได้อยู่แล้ว แล้วพอคนที่สับสนกับคนที่สับสนมาเจอกันอะมันก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายแบบนี้
ความรู้สึกดีก็เกิดขึ้นได้จริงๆ
อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเนาะคือคนเราพอเวลาผิดหวังจากความรักจากคนคนหนึ่งเรามักจะชอบตั้งกฎว่าอ๋อถ้าแบบนี้ไม่ใช่งั้นคงต้องไปหาแบบนี้ มันก็เลยมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
แต่ว่าไม่ได้ผลักแค่สี่คนผลักมากกว่าสี่
ผลักผลัก
นี่ก็นี่ก็โดนผลัก
ผลักไปด้วยอะไร
ผลักมากกว่าสี่
ค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะคนนี้หน่อยอ๋อ
คนนี้ก็โดนผลักเหมือนกัน
โดนผลักเหมือนกัน
เชิญผลักออกมาสิ
ใช่ครับมามันจะมีช่วงที่แบบสายป่านในเรื่องเขาอยากมีลูกแล้วเขาก็แต่งงานกัน
spoil หรือเปล่า
แล้วผมก็แล้วผมก็เป็นลูกของสายป่านแล้วก็นะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ ออกมาตอนท้ายเรื่องไม่ใช่ครับเล่นเป็นเอ่อเจษดาครับเจษดาก็จะเป็นบอสของน้าในเรื่องแล้วก็เป็นเพื่อน กับเอ่อสายป่านตั้งแต่สมัยเรียนใช่แล้วเราก็เหมือนชอบเขาแต่เขาบอกเขาไม่มีวันชอบเราเพราะว่าเขาไม่ชอบผู้ชายแล้วทีนี้ก็มาเห็นหลายปีผ่านมาเอ้าแต่งงานกันทีนี้เราก็ดูว่าเออ จะเป็นยังไงเนี่ย
เชิญค่ะ
อ๋อโอเคบทผมใช่ไหมครับจริงๆความต้องการของบทคือเขาต้องการผมดูเป็นตัวแรง แต่ว่าพอเล่นออก
เล่นออกมาแล้วน่ารัก
จริง
คือทุกครั้งที่ผมเข้าซีนเนี่ยผมจะได้ยินเสียงคิกคักคิกคักคิกคักไม่ว่าจากเพื่อนนักแสดงหรือว่าทีมงานทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวแรงไหมอยากให้ติดตามครับ
มันยากไหมครับเพราะซีนเราก็น่าจะเยอะมากเพราะเป็นเรื่องความ หลากหลายรูปแบบ
เยอะเยอะแต่ว่าพี่สายป่านเอาอยู่
โอ้ยมือโปรมือโปรไป
ดูพี่สายป่านทำเหมือนไม่ยากอะ
ยากค่ะยากคือคือต้องบอกว่าทุกตัวละครนะคะมันมีความข้องเกี่ยวกันหมดเลย โดยหลักๆแล้วจะเป็นป่านกับน้าอะที่เป็นตัวหมุนเป็นเป็นแกนกลาง แต่ว่าทั้งหมดอ่ะมันข้องเกี่ยวกันหมดมันก็เลยต้องมีความป่านกับลูกหมีป่านกับ พี่นัทป่านกับน้าป่านกับแบงกี้แบงกี้กับป่านน้ากับแบงค์น้ากับลูกหมี คือ มันเหมือนมันเหมือนระบบสุริยะ อันหนึ่งที่แบบว่าทุกอย่างมันหมุนรอบกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อมโยงเข้า
ใช่
แสดงว่ามันพลาดไม่ได้เลยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะจะหายไปเลยว่าใคร บ้างกับใคร
คืออย่าว่าแต่ อี พี เลยค่ะพลาดสักแบบสิบนาทีก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ใครใครกับใครกับพริบตานี่งงเลยนะ
ใช่จะงงในความสัมพันธ์อ้าวไอ้นี่กับคนนั้นคนนี้คือต้องดู
แล้วจบพีคด้วยจบแบบคาดไม่ถึง
ใช่
พูดถึงความรู้สึกเวลาอ่านบทเราอ่านบทแล้วแบบ
ใช่
จบอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
แต่ตัว teaser ออกมาแล้วก็คือแบบแฟนก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ คือบัตรมองว่าจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยค่ะ เรื่องเรื่องของความรักเรื่องของเพศอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เราเราเลยจุดนั้นมาแล้ว แล้วทุกวันนี้มันก็เปิดกว้างมากขึ้นอย่างตัวมันเองอย่างเงี้ยค่ะบัตรก็ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันแรง คือปันมองว่ามันเป็นเรื่องของความรักที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ได้ในสังคมดังนั้นป่านอยากให้ดูเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่า เรื่องของความผูกพัน ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ มากกว่า
แสดงว่า teaser นั่นคือแค่ตัวอย่างเพราะว่า
เอาตัวอย่าง
อารมณ์อย่างเดียวเลยใน teaser
ตัวอย่างค่ะ เราเราแนะนำน้องใหม่สองคนด้วยนะคะ
ใช่
พูดหน่อยพูดหน่อย
ค่ะลูกหมีค่ะรับบทเป็นปันปันนะคะในเรื่องก็คือเป็นแฟนของพี่ป่านในเรื่องเนี่ยนะคะเออเป็นสาวที่แบบเอาแต่ใจที่วายๆนิดๆตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบฝันว่าจะมีความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีจุดหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราไป ใช่ค่ะก็คือความรักเรื่องนี้มันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มันก็สะท้อนสังคมไทยในปัจจุบันจริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบดีนะเหมือนแบบเปิดกว้างไปแล้วว่ายุคเนี่ยความรักอ่ะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยมีหลากหลายรูปแบบอะไรเงี้ยอยากให้ดูจริงๆว่าแบบเออสนุก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเซย่านะคะ รับบทเป็นริบบิ้นค่ะในเรื่องก็จะเป็นลูกน้องของพี่สายป่าน รับบทเป็นพี่อ้อยพี่ชอตปรึกษาเรื่องความรักค่ะ จะเป็นยังไงก็รอดูในเรื่องแล้วกันค่ะ
รับบทหนักรับบทหนัก
เออ
สร้างเรื่องเลยตัวนี้
พูดเยอะนะ
ที่มันวุ่นวายอาจจะเป็นเพราะว่าริบบิ้นเองค่ะ จริงๆแล้วตัวนี้แหละตัวนี้ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
on air ค่ะวันไหนคะ
on แล้ว on วันไหนนะคะ
วันที่เก้าค่ะวันอาทิตย์นี้
คนรู้พูดเลย
วันที่เก้าเดือนนี้แล้วฮะอีกไม่กี่วันแล้ว
สี่ทุ่มสิบห้า
ช่องวัน
มีทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดร้อยตอน ช่ำ
เจ็ดร้อยเลยเหรอ
ร้อยหั่นมาแล้วเหลือสี่ตอนสนุก
ใช่ แต่เราถ่ายกันไปเจ็ดร้อย
ตอน
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะถ่ายรูปไหมคะ
เอาให้คนงง
เอาให้คนงง
เอาให้งง
ถ่ายรูปก็เรื่องแรกสองปีไปเลยเอากล้องกลาง
รักเธอไม่มีวันตาย
ตรงนี้นะคะ
รักเธอไม่วันตาย
เชิญค่ะ
คนตายหมดเลยนะแต่รักไม่ตาย
โอเคกล้องกล้องกล้องบนด้วยนะคะ
กล้องบนด้วย